จริงๆแล้วเนี่ยก็คือไอโอดีนเนี่ย ตอบสนองปฏิกิริยากับสารที่มีแป้งเป็นองค์ประกอบเท่านั้นนะเพราะหลอดที่5เนี่ยไม่มีทั้งสารจากพืชหัวแล้วก็ไม่มีแป้งมันแต่เป็นน้ำเปล่า นึกออกไหมแล้วก็ตอบสนองแค่นั้นเอง นะจริงๆก็คือมันสามารถขยายความในเชิงมิติการทดลองแบบนี้ต่อได้จบไหมจบไม่ยาก เราก็เลยตอบข้อละ ข้อ4เฮ้ยดีอะ อยากให้ออกง่ายๆแบบนี้จังเลยเนาะปีนี้ มาเป็นกราฟเลยแม่ มาเป็นกราฟเลยแม่ข้อนี้ ทำไงดีอะ เขาให้กราฟมาเขาบอกมันมีไม้ประดับ2ชนิดนะ A และ B มีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงและความเข้มแสงต่างๆแสดงดังภาพอ่ะ A จ้า B จ้า นะ และ X เนี่ยเท่ากับความเข้มแสงในห้องเรียน X คือช่วงนี้ ปัง ขีดไว้ก่อน นะเขาบอกว่าถ้าท่านต้องการปลูกไม้ประดับในห้องเรียนควรเลือกพืชชนิดใด เมื่อปลูก นักเรียนคะ อันดับแรก เราก็ต้องดูก่อนว่า ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชถูกไหมถ้าเราจะเลือกพืชอะไรก็ตามมาปลูก ในห้องในอาคารบ้านเรือนคือถ้าภายนอกมันก็ไม่ต้องคิดเยอะเนาะแต่การปลูกในอาคารบ้านเรือนเนี่ยสิ่งที่นักเรียนต้อง คำนึงถึงอันดับแรกเลยเนี่ยอันดับแรกก็คือในเรื่องของ แสง ถูกปะเพราะเรารู้ว่าอะไรเรารู้ว่าแสงเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งในการเจริญเติบโตของพืชเพราะพืชจะเจริญเติบโตได้พืชต้องมีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงจริงไหม ถ้าแสงมันไม่ได้อยู่ในจุดที่ พืชจะสามารถสังเคราะห์แสงได้คือความเข้มข้นไม่เพียงพอ มันก็เจริญเติบโตไม่ได้ต้นไม้ก็ตายจริงไหม2ปัจจัยต่อมาคือต้องมีน้ำ น้ำมนุษย์รดอยู่แล้ว3ในเรื่องของอากาศ ที่มันถ่ายเทถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานง่ายๆเลย